ป๊าด เต็มช้อนเลย <laughs>
<laughs> นี่ ลุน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 
<laughs>
มาตำแก้วแล้วก็ตำซ้อนกันเฮาโอ้เฮียเฮีย
ครับ เอาเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเนาะกับเมนูมื้อนี้พี่น้อง คือเก่าซอยจุเฮาคือเก่าเนื้อมื้อนี้นะบ่าวผิงมาแล้วพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับผม
หาโจทย์จับยากเด้อพี่น้องหาเวลามาเฮ็ดคลิปนำบ่าวเพ็ชรนี่ยากยากเด้อมาบ่าวผิงได้มาแล้วหลายๆอันเดี๋ยวสิให้บ่าวผิงหั่นให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อม
ครับ ครับผม
มื้อนี้เอาเริ่มที่อะไรก่อน
ครับ
บ่าวผิงเอา
เอาตับก่อนบ่
เอ่อตับอ่าเบิ่งพี่น้องเอาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่าวผิงจับให้พี่น้องเบิ่งพุ่น
ป๊าดโธ่ พู้นน่ะพี่น้อง
ตับย่อยตับย่อนเด้
เบิดเมือง
สุดๆพุ่นนะอืมโอ้ตอนใหญ่ๆไปเลย
ซอยตอนใหญ่ใหญ่ไปเลย
เออตับนะนะ
มันน้อยอยู่ตัวนี้เนาะ
โอ้ยอย่าเอาน้อยหลาย
ป๊าดโธ่ พี่น้อง
สาธุแน่นติ๊กนี่ละตับแท้พี่น้อง
อืม
ตับงัวแท้ๆแน่นแน่น
<laughs> ป๊าดโธ่ เบิดเมืองเลยบัดนี้
อันนี้ของแท้เด้อเนี่ยตับย่อนเนี่ยสาธุเลือดสมเขียวเนาะจุผักจุจุใส่แล้วมาพิง
ตอนใหญ่ใหญ่
ยังไปเสียงดังปุดปุดเออฝากพี่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อมีเอ่อเพลงว่าที่บ่าวเพ็ชรออกเอาไว้ฟังตอนสงกรานต์เลยเด้อเดี๋ยวสิขึ้นไตเติ้ลให้ฟังนะครับนะเปิดฟังได้นะครับที่อ่าหน้าช่องเพจบ่าวเพ็ชรน่ะ
อันนี้ไข่หลังเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่หลัง
<laughs> ผู้จัดการสุเทพนี่ แซวแต่ไข่หลังเด้ <laughs> ขอกราบขอบพระคุณผู้จัดการสุเทพที่ติดตามครับผม
<laughs>
<laughs> แซ่บกว่าซุเทื่อ
แซ่บบ่ซื่อๆกินยามใดก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ไข่หลังนะขาดบ่ได้ตัวดังมาย้อนบักไข่หลังนี่แหละพี่น้อง
บักไข่หลัง <laughs> ผมเอาแต่อันนี้เด้อผม
เออ
ครับ
เออเอาเอาข้างในออกเอา
ครับ ครับ เอาข้างในออกครับ
ไขมันเออไขมันมัน
ครับ ไขมันบ่เอาครับผม <laughs>
สามสิบกีบเฮาลอกเอาเลย
ครับ
นี่ออกไว้ก่อน
อันนี้อิหยังนี่ผม
เนื้อสันใน
เนื้อสันใน
ละลายในปาก
ครับ เบิดเมืองละลายในปาก
<laughs> พลอยหลาย เนื้อนุ่มๆครับ มีหมู่กินแล้วมื้อนี้พี่น้อง ซั่วสิมาหาได้บ่าวผิงก็ได้
โอ้ คิดฮอดคือเก่าครับ หายไปโดน
<laughs> คิดฮอดพี่น้องคือเก่า
คิดฮอดพี่น้องคือเก่าครับผม
อย่าเก่งอย่าเก่ง <laughs> บ่าวผิงอย่าเก่งอย่าเก่ง
<chuckles> เออ
อืม อื้อหือ
ป๊าดโถ <chuckles>
บ่ผิดหวังตอนน่ะ นี่ มีอั่นแจ่วเพี้ย อ๋อสักวันบ่าวผิงน้ำลายไหลแล้ว
ครับผม ครับ
อืม นี่พี่น้องแจ่วเพี้ยเฮามื้อนี้สะใจ เอาแจกอาวุธก่อน นี่อาวุธ
ครับ
เอาก่อนบ่
เอาก่อนครับ สงกรานต์
สงกรานต์ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อโอ้ น้ำลำไยไหม สุดยอด หิวแสง เอ้า นี่ เอานี่ก่อนบ่าวผิง
ครับผม ครับ
อันนี้นี่เฮาห้องห้องซ้อนสิ
ครับ
นี่
นี่บ่
เอ
อืม
อ นี่เฮาห่อตับ
ครับ
ตับต้นใหญ่ๆไปเลย นี่ โอ้โห
ป๊าดโถ เต็มช้อนเลย ครับผม <laughs>
<laughs> นี่ เนื้อ โอ้ เนื้อสันพี่น้อง โอ้ ตับสองตอนไปเลย โอ้ ใหญ่โพด รุ่นซ้อน อืม อ่ะ น้ำผิงจุ่มเฮา แจ่วเพียเฮาข้นๆอ๋อ
ครับผม
ลุ่นๆๆ
<laughs>
อืม ยากแท้เนาะบัดนี้
ป๊าดโถ สุดยอด
เอา บ่าวผิงจุ่ม มา ตำแก้วแล้วก็ตำซ้อนกันเฮาโอ้
ครับ
เหียเหีย
เอาเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
เออ อืม ผักเข้า
อืม
อืม เบิ่งบักแข้งคมพี่น้อง
อืม
สุดๆกระเทียม
ตับมันหวานเนาะ
อืม กะตับมาให้บ่าวผิงยัง สุดยอดเลยมันน่ะ เอา
มักตับ
ต่อเนื่องเด้อ
ครับ
เอาอย่าหยุด
ลุยเลย เลือดนักสู้อะ <laughs>
อืม
หัวใจนักสู้ ครับผม แซ่บกว่าซุเทื่อ
พี่น้องกลับมาจากสงมาจาก อ่าเฮ็ดงานเฮ็ดการมา กลับมาบ้านก็อย่าลืมให้พี่น้อง ขาดบ่ได้ดอกเนื้ออย่าให้พลาด
พลาดบ่ได้ครับพี่น้อง
อืมเนื้อนี่ตัวสำคัญ มีบุญมีงานอืมเนื้อสันกับหวานช่วยๆ
ครับ
ครับพี่
ครับ
ตับแห้งคักพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งตอนตับ
<chuckles>
เน้นๆอืมมาเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกัน
แซ่บกว่าซุเทื่อ
<laughs> ไข่หลังเด้บ่าวผิง
ครับ
มาได้ลองไข่หลังลองไข่หลัง
นี่ล่ะผู้จัดการที่เรียบถามมาแต่ไข่หลังนี่ล่ะ
เบิ่งพี่น้องตับตอน
<chuckles>
อ้าโธ่
มื้อเช้านี่แซวผู้จัดการสุเทพ โอ้ ให้กำลังใจนะครับ กราบขอบพระคุณผู้จัดการสุเทพแหล้วครับผม
เฮ็ดยามใดแซ่บแซ่บแซ่บนำบ่
อีกครั้งหนึ่ง ครับ แซ่บ ว้าโตเนาะพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง <chuckles> ยำไปเสียงดังปุ๊ดๆ <chuckles>
อืม อื มอื้อฮือเบิ่งมือว่ามันไปฆ่าฆ่าเนื้อมา
อืม
อืม คักพี่น้อง ฮะ ยัง อีกจักบาทเนาะ แซ่บๆเนาะ ใส่สามอย่างเลยบัดนี้ สี่อย่างเลย สามสิบกีบเนื้อ ไข่หลัง ตับ ตับอ่ะตับหย่อนเด้อตับหย่อน พี่น้อง
อืม
อื้อหือ คำนี้แหม รวมมิตรของแท้เลยเนี่ยคำนี้
อืม <chuckles> สุดยอดครับผม โอ้ ตับเพิ่มอีกแล้วนะ ตัวนี้คือพอดีอ่ะ อืม
เอฟ ซี ผู้ใดกลับฮอดบ้านแล้ว ทักทายคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ จากไอ้ต่างจังหวัด จากกรุงเทพ กลับมาอยู่บ้าน กลับมาบ้านช่วงสงกรานต์เนาะ
ครับ
ผู้ใดกำลังเดินทางอยู่กันขอให้เดินทางโดยปลอดภัย เดินทางปลอดภัย กินซอยจุไปนำ แวะ
อือฮึ
ส่วนมากซุมื้อนี้ พี่น้องก็ เดินทางโดยรถส่วนตัวแล้ว
กินยามใดก็แซ่บกว่าซุเทื่อ คำใหญ่ใหญ่เลยครับผม
โอ้มื้อนี้ตับหวานอยู่เนาะน้องพิงคุยก่อนเด้อ โอ้ย ทางนี้ก็เฮา เอามันเบิดเด้อ โลหนึ่งพี่น้องกินสองคน เดี๋ยวเอามันเบิดเลย
<chuckles> ตับหวาน ไข่หลังก็หวานพี่น้อง เนื้อก็หวาน
ว่าสิเอาม้ามมาให้บ่าวผิงลอง ม้ามดิบอะ
อืม
นี่ก็แซ่บเด้อเอาหั่น
เหนื่อยป่ะ เนื้อ
หั่นหั่น
อืม อ้าวมือพี่น้อง
อืมไข่หลัง เนื้อ หั่น โอ้ยว่ามันไปฆ่าเนื้อมา
<laughs>
อืม
พี่น้องขออนุญาตเด้อ พุ่นน่ะ <laughs>
อืม เอาว่าพี่งาน
แซ่บไหมพี่น้อง <laughs> เอาตอนนี้ไงก็พอแล้วครับ
อืม ต้นแหนมเขาได้หยำ
ครับ อืมพุ่นน่ะ
ต้นน้อยมันไอ้ มันบ่ได้หยำตั่วบ่ใคร
มันต้องยำ
อืมได้ยำ
ปัดปัด ปุดปุดเสียงดังปุดปุด
อืม
<laughs> โอ้โฮ
โอ้โธ่
บ่ธรรมดาว่ะพี่น้อง ของแซ่บตัวนี้
แต่ว่าอันนี้ก็อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ เหนียวเด้อเนี่ย เกาะบ่ได้เด้อเนี่ย
แต่ว่าขาดบ่ได้เขาเจ้ามักใส่ลาบ <laughs> แต่ว่าขาดบ่ได้คือกันนี่ <laughs>
บ่าวกึมก็เอิ้นมาก็ยากอยู่ มากินแต่เหล้าบ่ถ่ายคลิปนำ
ครับ เอาแบบนี้นะพี่น้อง นี่แหละ
อืมโอ้บางๆแผ่น
ผม นี่แหละ มืออาชีพเลยเด้อผม
นั่นเลย กินเป็น ให้บ่าวผิงเป็นคนหั่นบ่าวเพ็ชรกิน
พู้นน่ะ
ก้อย
เนื้องามพร้อม ค่อยดีพร้อมแม่นบ่ พู้นน่ะ
แล้วก็สดๆพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ต้องสด พี่น้องที่บ่เคยกินนี่ก็ต้องกินแบบสดๆเนาะบ่แม่นกินแบบไอ้นั่นเด้พี่น้อง
แม่นครับผม
เนื้อค้างคืนหรือเนื้อที่ว่า ผ่าโดนนี่ อย่ากินครับพี่น้องเจ็บท้อง บ่แซ่บ
แม่น เนื้อสดสดที่ออกแดงแดงจั่งซี้ตั่ว
ครับเฮ็ดแบบว่า บ่มีกลิ่นเนาะบ่มีกลิ่นไอ
แม่น ครับ
้ คาว
นี่พี่น้องสิออกแดงแดงแบบนี้เนื้อสดสด
เอาเอาดูตอนนี้เลยต้วยนี่เลยอือนี่
คันเนื้อบ่สดแช่เย็นสิออกสีชมพูจักหน่อยตั่วครับ
แม่น สิบ่แซ่บ
ครับ อืม
แม่นแท้คาโคงเนาะ พู้นน่ะพี่น้อง ป๊าดโถตอนนี้แหม ขออนุญาตเด้อ
<chuckles>
อืม
นี่ไข่หลังพี่น้อง
พี่น้องท่านใดที่อยากมาแจมมา มาเด้อ
ยินดีต้อนรับครับผม
แชทมาหา แชทมาหาเลย มา มาเล่นกับ บ่าวผิงกับบ่าวเพ็ชรนะ เข้ามาเลยครับ ไม่มีปัญหา บ่าวเพ็ชรสิหาเนื้อไอ้ สดๆใหม่ๆแบบนี้ล่ะมาสู่พี่น้องกิน อืม อืม
ครับผม
ข้าว เนาะ จักโบกดู เอาผิง น้ำแข็งอยู่ไสอะ
น้ำแข็ง
อยู่ข้างหลัง
ครับผม
ไปเอามาก่อน
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาน้ำแข็งด้วยครับผม
อยู่ข้างหลังอะนะพี่น้องบ่ตัดเด้อคลิปนี้เอาเต็มๆยาวๆไป
ครับ ครับผม
อยู่ศาลาน้อยบ่าวเพ็ชรนี่ล่ะ
โอ้ คักคักพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ
นำมา
แซ่บกว่าสุเทื่อ มือข้างขวาบ่มีเลือดหรอกครับผม มีแต่ข้างซ้าย
บ่มีปัญหาเลือดก็กินคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs>
ส่วนมากคนกินเนื้อนี่ เนาะบ่าวผิงสิเป็นนักดื่มนำกันเนาะ
ครับผม
น่าจะเป็นนักดื่มอยู่ อย่าติอย่าฮ้ายอย่าจ่มให้ด่ากันเด้ออย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ จวดๆแหน่ล่ะกินเนื้อเนาะ
ครับ ครับผม
กลับมา มันดูดเฟรม
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องยังติดตามรับชมมือเก่าเด้อครับผมครับ
มาถึงคลิปนี้เฮาฮอดหลายพี่น้องเดี๋ยวซื้องัวมาขา
ครับ <laughs>
เอาแบบกินข้าโค้ง
ครับ
ประเภทซอยจุ๊นี่ต้องกินคาโครงเนาะแซ่บสุด
ครับผม ครับ
คาโครงอืมเอาจวดๆแม่
พี่น้องขออนุญาตเด้อครับ เพราะว่าช่วงเทศกาลครับผม
เบาๆ
ครับ เบา ๆ ครับ
แต่ว่าหน้าแดงกันเบิดแล้วล่ะ
ครับ
ก่อนเข้าคลิปก็เบาหลายแก้วแล้ว
ครับ <chuckles>
อืมกลับมา
อืม
มันสิหลุดเฟรม
แซ่บ โอ้ ลืมใส่ช้อนพี่น้องเอ๊ย <laughs> ลืมช้อนพี่น้อง
เอารถ
อืม
โอ้โธ่น้ำละมุดอ่ะนี่ตัวนี้แซ่บนะไข่ลังนี่
ครับ
ขออนุญาตไข่หลังเด้อลองมึงเด้อพี่น้องผู้ลางคนบ่ใครกินเด้
อืม แซ่บอยู่ครับ
ว่ามันขิว
อืม ไข่หลัง ดิบก็แซ่บ สุกก็แซ่บครับ ไข่หลัง
อืมเอาไปรวนเนาะ
ครับ
รวนแบบพอนุ่มๆนะ
ครับ
เครื่องลมเครื่องเป็นไรเครื่องเครื่องลมพรบ่
<chuckles>
โอ้ลืมบ่าวเพียง
อืม
มักแตงน้อย
มะ ยังทันอยู่ครับ แซ่บอยู่
ของยายด้วยนะ
อืม
เอาเนี่ยนี่นี่มันค่อยนั่นหวานดีน้อยน้อย
ได้เรื่องแล้วปลูกหยังก็รุ่งเรืองเด้อผม
นะ
สมชื่อ
เก็บมาจากสวนนั่นนะ
ครับ
ได้เรื่องปลูกแม่เฒ่าบ่าวเพ็ชรละเอาเอาทิ้งจวดจวดอ้าวมันเบิดเนี่ย
ฟันธงเลยเหรอ อือ <chuckles>
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเฮาเว้าหลาย พี่น้องกล้องดับนะครับ มันฮ้อนนะถ่ายโดน เอาคลิปนี้นะครับ อ่า บ่าวเพ็ชรกับบ่าวผิงศิลาพี่น้องไปก่อนเด้อเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาตาม
ครับผม
ก่อนลาพี่น้อง